เอาเรียบธงชาติอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล หัวเราะกันใหญ่ผู้หญิงที่หลัง อ้าวเจ้า สาม ไอ้นะจำไว้ อ้าว นะ อ้าวเป็นพนักเตรียม ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ไปลง
หนึ่ง
เอาให้พร้อมกัน
สาม
เออดีขึ้นเว้ย
สี่ ห้า
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด รอฟังคำสั่ง ยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
ปฏิบัติ ไม่พร้อมกันเอาใหม่นะไม่พร้อมกันเอาใหม่นะ
สอง สาม
ไม่พร้อมกันเอาใหม่ ขวา ขึ้น ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น มืออย่าแกว่งมืออย่าแกว่ง
สองสามสาม
พร้อมไหมพวกเราพร้อมไหม
ห้า
ไม่พร้อมอ่ะเพื่อนบอกไม่พร้อมเอาใหม่ไม่พร้อมกันเอาใหม่สิบครั้ง
สิบครั้ง
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
เพื่อนบอกไม่พร้อมไง
สอง สาม
เอาลุก ไปต่อแถวข้างหลัง มาช้ากว่าเพื่อนอีกเอายี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
หมดหรือยังมาหมดยัง มึงก็ตอบไปสิว่าไอ้หามาหรือไม่มามึงก็ตอบไปดิ เหนื่อยแล้วเนี่ยไม่ กางมุ้งรอกางมุ้งรอ ยกขายกมือขึ้นมารออีก ไอ้โอ้แบบเนี้ยแบบเดินมาแบบยังกับบอยแบนด์เลยโอ้โหเดินมาแบบหล่อมากเลยอะ เดินมาแบบบอยแบนด์เลย ดันมือได้เตรียมเตรียม
เตรียม
เอาใหม่เตรียม
เตรียม
เออ
สอง
สาม
เอาในแถวพร้อมไหมไม่พร้อมเอาใหม่ยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
ไป ลงก่อนแล้วค่อยนับลงมาแล้วขึ้นมาแล้วค่อยนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
พร้อมไหมในแถวพร้อมไหม ไม่พร้อมกันเอาใหม่ยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
ปฏิบัติ
หนึ่ง
หก หกคนอื่นแสดงสปิริตหน่อยให้หัวหน้าคิงเขาเห็นหน่อย
เจ็ด แปด
ตายหมด
เก้า
จะไปสู้เขมรได้ยังไงอย่างนี้
สิบ
โอ้ย เดี๋ยวมัน แอบมาดู ติ๊กต็อก ผมแล้วมันเอาไปเย้ยหยันทหารไทยนี่ทำไงเนี่ย เดี๋ยวใกล้ๆยี่สิบก่อนแล้วจะถาม เดี๋ยวเข้าในห้องมีเวลาให้เราค่อยๆเอาถอดเสื้อออกมาเนาะแล้วก็พับแขนเลย นะไปแล้วเหลือที่ว่างไว้ก่อน แยกผู้ขาดเป็นไหม อ่ากี่คนมาคนหนึ่งมาตรงนี้ เดี๋ยวหัวหน้าฝากด้วยแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปพูดกันในที่ประชุมเพราะตอนนี้มันได้เวลาแล้วเก้าโมงครึ่งนะฝากทุกคนด้วย เรื่อง หัวหน้าเนี่ยเดือน กำลังพลโอ้แถว นะครับสายตรวจสั่งการครับวันนี้
ครบครับ
ครบเนาะ เอาไปเลยครับ อ่ะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเราได้เวลาแล้ว ก็ขอเปิดการประชุม การรายงาน
สามพันไร่ครับ
เท้านี่ครับ
เริ่มเดินตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก waypoint ที่
ที่ เดินจากจุดแรก
สู่นักเรียนทนายธนาจุโจมครับอยู่ที่
เจอรอยกระทิงครับ ไว้ที่ห้า
หน่วยนะครับหน่วยมาครับหน่วยเป็นครับ
แล้ว เดินไปเรื่อยๆฝนตกก็
waypoint ที่ waypoint ที่หนึ่งเวลา มีความ
นิดนึงเนี่ยมันอยู่ในส่วนที่ต้องให้น้ำเป็นหรือว่าทางแก่งเดิมนะ อ๋อ
ห่วงเชือกหกเส้นในพื้นที่ของคลองท่อ แล้วก็ของคลองน้ำเป็นหนึ่งเส้นทีนี้ของคลองน้ำเป็นอ่ะ
เราได้มาออกกำลังกาย วันนี้เบาๆเนี่ยโอ้เดือนหน้านี่ต้องเข้มข้นหน่อย
ไปเก็บตัวนี่สมอ่ะ สมดีสมดี